สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับมีความคุ้มค่าราคาพิเศษมาฝากเช่นเคยครับใครกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงนะครับสวยๆ คุ้มๆ คันนี้เลยครับขอแนะนำ Hilux Revo 2.8G เลยนะครับเป็นเครื่อง 2.8 ตัวท็อปเลยนะครับในเกียร์ธรรมดา คันนี้เลขไมล์170,000ครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเองนี่นะครับป้ายแดงคันนี้ 700,000 วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ 439,000 บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เอาไปใช้กันครับ รายได้ 16,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ โทรมาเลยครับ 064-696-6335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินดีเซล คุณจะได้แต่รถกระบะเกรด A สวยๆ ไว้ใช้เท่านั้นนี่แหละครับวันนี้เรามาอัปเดตนะครับ มีเข้ามาใหม่คันนี้สวยมาก สวยคุ้มค่าจริงๆครับ สีขาวยกสูง เกียร์ manual นะครับ เครื่อง 2.8G เลย ไปกันเลยครับ เส้นสายรายละเอียดเป็นยังไงนะครับคันนี้ได้เป็นโฉมก่อนนะครับโฉมก่อน minor change กระจังหน้า 3 ชั้น สวยๆ แบบนี้นะครับ ไฟหน้าสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าว กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้สวยๆ ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับนี่ฮะตรงๆ คมๆ แบบนี้ ฝากระโปรงนะครับนี่ฮะไม่มีดุ้ง ไม่มีโดน ไม่มีดึงแต่อย่างใดนะครับ ผิวพรรณข้างๆนะครับสวยๆ ตรงๆ แบบนี้นี่เลยฮะ ซื้อรถกับวินดีเซลนะครับคุณมั่นใจได้เลยเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลย ไม่มีชำรุดสูญหายครับมั่นใจได้ 100%นะครับเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อม เอาไปใช้อย่างเดียวนี่นะครับฝากระโปรงกับตัวบอดี้สวยๆคู่ขนานกันสวยๆแบบนี้ ไม่ดุ้งไม่โดน กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับคันนี้มีบาร์โค้ดที่เรียบร้อยแล้วนะครับบริษัทชิคนี่ฮะสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ปุ๊บขึ้น Data ข้อมูลตัวรถเลยเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ดูตอนนี้เลยนะครับนี่ฮะสวยๆคุ้มๆแบบนี้ใครหาอยู่นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยคันนี้นะครับต่างจังหวัดลูกค้าชอบนะครับมาสแกน QR code ปุ๊บผมส่งข้อมูลตัวรถให้นะครับเอาไปก็ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องซ่อมเนี่ยนะครับเอาไปก็รู้เลยว่าตัวรถนะครับทำอะไรมาบ้างตรวจเช็คอะไรมาบ้างนะครับ274 จุดรอบคันนะครับตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 16 สวยๆ แบบนี้เลยนะครับยางเป็นยาง Highway Terrain สวยๆปีกนกโช้คอัพด้านในนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นี่ฮะ โอ้โหสวยจริงคันนี้นะครับเลขไมล์170,000ก็จริงเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง50 โลเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากๆครับเอาไปใช้กันนะครับเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะครับขึ้นเขาเข้าป่าเครื่อง 2.8 หายห่วงเลยพ่อค้าแม่ขายยิ่งดีใหญ่ นะครับเอาไปใช้กันคันนี้นะครับคุ้มๆกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับขอบโครเมียมไฟ LED มีให้นะครับคันนี้กุญแจได้เป็นแบบ คีย์ไขนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตนะครับคันนี้จะมีข้อสังเกตที่ดีกว่าตัวแคปรุ่นอื่นๆนะครับไล่เรียงกันไปเลยด้านข้างนะครับนี่ฮะแผงข้างสวยๆเดิมๆ แผงข้างสวยๆเดิมๆครับเป็นวัสดุนะครับ hard touch ตัดสลับกับหนังบุนุ่มสีน้ำตาลสวยๆเนี่ยฮะ piano black มือเปิดโครเมียมสวยๆลำโพง tweeter มีให้นะครับรุ่นนี้ได้เป็นตัว G นะครับรุ่น G จะมีเป็นลำโพง tweeter ให้ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมาตรฐานมีให้นะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลย ขอบประตูสวยๆเดิมๆ ขอบประตูสวยเดิมเนี่ยครับสติ๊กเกอร์ warning นะครับไม่มีแงะแกะเกาใดๆ ด้านบริเวณสะโพกนะครับด้านกลางนี่ไม่มีโดนแน่นอนนะครับนี่ฮะสวยๆเห็นไหมฮะ น็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยบริเวณเสา B นะครับนี่ฮะตรงบริเวณ cab นะครับเบาะสวยๆตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ด้านหลังมีกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อย headroom สะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้เลย เบาะนะครับรุ่นนี้ได้เป็นเบาะหนังพรีเมียมนะครับเดิมโรงงานสีน้ำตาล สวยๆแบบนี้นะครับได้เป็นเกียร์ นะครับเกียร์ manual แต่ว่ามีโหมดพิเศษให้นะครับมีโหมดพิเศษให้นะครับโหมด IMT นี่นะครับโหมดเกียร์อัจฉริยะ เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไม่กระโชกโฮกฮากนะครับอันนี้คือข้อดีพวงมาลัย multifunction มีให้ปรับได้สี่ทิศทางนะครับเป็นหนังหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วตัว G กล้องถอยมีมาให้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษหน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยที่สำคัญนี่ Air Auto จัดไปเลยครับคันนี้นะครับได้ Air Auto ด้วยออปชั่นดีกว่าเดิมเห็นไหมฮะคันนี้ได้ออปชั่นดีกว่าได้เป็นเครื่อง 2.8 ด้วยนะครับทุกๆคันนะครับในรุ่น 2.8 เนี่ยเราจะได้เป็นออปชั่นตัวนี้มา ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา เราก็จะได้เป็นตัวระบบ IMT มาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ ด้านล่างนะครับแชสซีสวยๆ ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อสวยเดิมโรงงานเลยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นะครับยางปี 22 คุ้มๆนะครับใช้เป็นคุ้มๆไปเลยนะครับด้านท้ายไฟท้าย two-tone สวยๆนะครับที่สำคัญเนี่ยฮะมือเปิดโครเมียมพร้อมกับกล้องถอยมาให้เรียบร้อย อันนี้ติดตั้งเดิมจากโรงงานมาให้เลยนะฮะ กันชนท้ายนะครับ two-tone โครเมียมจัดไปนะครับ liner สวยๆเนี่ยฮะ มีการใช้งานบ้างนะครับมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่ว่านะครับไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะครับ ความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ที่สำคัญนะครับ โครงสร้างต้องเดิมเท่านั้นนี่ฮะ สปอร์ตเบนอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับหูกรอนเดิมๆน็อตเดิมๆเลยนะฮะ สวยๆนะครับปั๊ม 4L ลูกศรชี้ตรงนี้ มีให้นะครับ ด้านขวาแน่นอนครับปั๊ม 4R ลูกศรชี้ต้องมีแบบนี้นะครับ นี่คือจุดสังเกต รถสวยรถเดิมนะครับ ดูง่าย นี่นะครับคันนี้นะครับ 2.8G เอาไปใช้กัน ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 รายได้ 16,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับ โทรมาเลยครับ 064 696 6335 เอาคันนี้ไปใช้กันครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ภายในนะครับอ้าวล็อกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับกุญแจได้เป็นมาตรฐานก้านไข นะครับ มาตรฐานการไขก็เป็นแบบรีโมทนะครับ เป็นรีโมทเปิดปิดได้นะครับนี่ฮะด้านในสวยๆนะครับ เบาะได้เป็นเบาะ manual นะครับ เป็นเบาะหนังปรับพนักพิงได้ 6 ทิศทางแบบ manual นะครับบริเวณคนขับนี่ฮะกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับออโต้ที่คนขับ 1 บานนะครับ central lock ล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับนี่ฮะมือเปิดโครเมียมสวยๆ นะครับ hard touch ตรงนี้ก็จะได้เป็นเนี่ยครับหนังบุนุ่มนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงลำโพง tweeter มีให้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นี่แหละฮะเอาไปใช้กัน ไมล์170,000นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 50 โล นี่ฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้สวยๆคุ้มๆแบบนี้ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซล common rail นะครับ 2.8 ลิตร 171 แรงม้าครับความแรงความแกร่งความประหยัดหายห่วงเหมือนเดิมนะครับคันนี้แผ่นเพลทชัดเจนนะครับผลิตเดือนมิถุนาปี 16 นะครับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจนสวยๆนะครับนี่ฮะซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับบริเวณน็อตนะครับฝากระโปรงเนี่ยฮะเดิมๆนะครับ บริเวณนี่ฮะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆนะครับฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนี่ฮะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับปั๊มโตโยต้าชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับปั๊ม ABS แห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับด้านขวามีปั๊ม R ให้นะครับลูกศรชี้มีให้ นะครับลูกศรชี้ด้านซ้ายปั๊ม L มีให้นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ของเหลวต่างๆนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเอาคันนี้ไปใช้กันครับสวยๆคุ้มๆนะครับใครหารีโวนะครับแคป ยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.8 เนี่ยเอาไว้ขึ้นเขาสบายๆนะฮะคันนี้จัดไปเลยครับคันนี้นะครับ Revo 2.8G Prerunner นะครับเกียร์ manual ได้ปี 2016 นะครับป้ายแดงคันนี้ 700,000 กว่าวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ 439,000 บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เอาไปใช้กันครับรายได้ 16,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับโทรมาเลยครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับวินดีเซลคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับรีวิวด้วยความจริงใจแบบนี้ติดตามกันทุกคลิปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถกระบะสวยๆคันถัดไปนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ